สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมันจะมาบอกเคล็ดลับการปลูกผักสวนครัวอย่างไร ให้ออกมาแล้วงามนะคะ สีเขียวงามช่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ที่บ้านปลูกผักสลัดไว้สองแปลง ตอนนี้เราเก็บผักสลัดแปลงข้างหลังเก็บไปหมดแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าจะเหลือเศษผักสลัด นะคะ แล้วก็เศษ ใบผักสลัดที่เหลือเราอย่าทิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำปุ๋ยพืชสด หมายความว่าเดี๋ยวเราจะพลิกดินแล้วก็เอาเศษ ผักสดเหล่านี้ไว้ ที่ก้นแปลง ก็ ทำในช่วง เวลาว่างๆนะคะ แล้วช่วงนี้ว่างแล้วก็จะมา พลิกดิน จริงๆแล้วแปลงผักเราควรจะพลิกดินให้ดินแห้ง เพื่อที่จะ ฆ่า แมลงที่เขาอยู่ ใต้ดินนะคะ แต่ว่า อันนี้เราเพิ่งปลูกผักไปแค่หนึ่งครั้ง เราก็จะทำการหมักดินต่อได้เลย เราก็จะพลิกดินขึ้นมาให้ เหลือก้นแปลงไว้นะคะ พลิกดินออกมาให้หมด แล้วก็เอา พืชสด ใบผักสลัด หรือใบไม้ ที่มันเหลือเราจะไปไว้ที่ก้นแปลง อ่าเราก็ทำการเอาดินออกมาอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าดินมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ อ่าแต่เราจะสาธิตการหมัก ดินให้อุดมสมบูรณ์นะคะ มากกว่านี้อันนี้เป็นเศษผลไม้เปลือกผลไม้จากห้องครัวนะคะ ก็จะไม่ทิ้งแล้วก็จะเก็บมา ฝังในดินแบบนี้นะคะ แล้วก็เศษผักสลัด ที่เหลือ ก็อย่าทิ้ง เอาโยนลงไป ก้นแปลง ผัก แล้วเราก็ใช้ดินที่เหลือฝังกลบลงไป เดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวเองนะคะ ถ้าเขาย่อยสลาย ฝังฝังไปให้หมดแล้วทำแบบเนี้ยตลอดแปลง อ่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำตอนกลางแปลงนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็ขุดดินพลิกดินขึ้น แล้วก็เอา เศษ ผักพืชผักสดเนี่ยที่เหลือ ไม่ต้องทิ้งก็เอาใส่ไว้ในก้นหลุม แล้วก็ฝังกลบด้วย ดินเหมือนเดิม ทำตลอดแปลงเลยนะคะ ถ้าเป็นผักที่เราถอนมาเราต้อง หักเอา รากเขาทิ้งก่อน เพราะว่ารากเนี่ยเวลาเราไปฝังเขาบางทีเขาอาจจะเจริญเติบโตต่อไปได้งอกออกมาได้นะคะ ก็จะหักทิ้ง แล้วใบไม้แห้ง นะคะ พืชแห้งๆก็สามารถที่จะทำได้ อันนี้เป็น ต้นกล้วยที่บ้านนะคะ ตัด ตัดทิ้ง แล้วก็เขาแห้งเราก็มาทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ ฝังกบลงไปใต้แปลงของเรา อ่า ดิน จะเห็นว่าดินอุดมสมบูรณ์มากนะคะ อ้าว เสร็จแล้วแปลงเราก็จะทิ้งเขาไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน เพราะว่าจะรอเศษวัชพืชเขาสลายตัว ในระหว่างหนึ่งเดือนนี้ก็ทำการรดน้ำ ก็ รดน้ำไปนะคะ รดน้ำ สวนผักแล้วก็รดน้ำแปลง หมักดินของเราด้วย เช้าเย็น นะคะ อ่า เพื่อที่จะให้วัชพืชข้างล่างเขาย่อยสลายตัวนะคะ เขาย่อยสลายเร็วมาก บางทีก็ประมาณสามอาทิตย์ สองอาทิตย์ หรือยังไม่ย่อยสลายเราก็ปลูก หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเราก็ปลูกข้างบนได้เลยนะคะ อ่า พืชเจริญเติบโตพร้อมกับการย่อยสลายก็ได้ อ้าว ได้แล้วนะคะ แปลงพร้อมปลูก อันนี้ผ่านมาสามอาทิตย์ ดินเขาเริ่มเซ็ตตัวแล้ว นะคะ ก็จะมาดูว่าดินอุดมสมบูรณ์ไหมพร้อมหรือยัง นี่คือดินที่เราหมักนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าพืชชนิดไหนเราจะมาลงปลูกในแปลงนี้ รับรองเลยว่า สวยงามทุกพืชเลยนะคะ ลองเอาเคล็ดลับดีๆ ไปทำที่สวนของคุณได้เลยนะคะ